สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้ทุกท่านได้ยินเสียงชัดเจนดีนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องเทคนิคนี่สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ เรามีทีมงานที่จะคอยดูแลให้เป็นอย่างดีนะคะ วันนี้แยมจะมาพูดเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์ในด้านการท่องเที่ยวค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงเนื้อหาหลักนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวเองกันก่อนนิดนึงนะคะ แยมชื่อพัชญาธีรวัฒน์สกุลนะคะ และเนื่องจากว่าเป็นคนที่ชอบตัวเลขนะคะ ก็ขออนุญาตแนะนำตัวเองเป็นตัวเลขคร่าวๆนะคะ แยมพูดได้ทั้งหมด สี่ ภาษาค่ะ ภาษาไทย อังกฤษ แมนดาริน แล้วก็ฝรั่งเศสนะคะ แล้วก็กำลังพยายามเรียนรู้ภาษา Finnish แยมเป็นนักล่าทุนระดับนานาชาตินะคะ ก็ถือว่าล่าทุนจนเป็นอาชีพเลยนะคะ ตอนสมัยที่เรียนอยู่ได้รับมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ทุนจากหลากหลายประเทศแล้วก็ทั่วทุกภูมิภาคเลยค่ะ และนอกจากนั้นก็คือชอบเดินทางเป็นกิจวัตรประจำวันค่ะ แยมไปเที่ยวมาแล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตและรวมถึงทำงานมาไม่ต่ำกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ และเป็นนักเขียนค่ะ แยมเขียนหนังสือมาทั้งหมด ห้า เล่มนะคะ สองเล่มเนี่ยกำลังอยู่ในระหว่างจัดตีพิมพ์นะคะ เป็นหนังสือท่องเที่ยวเกี่ยวกับยุโรปแล้วก็คริสต์มาสค่ะ แต่หนึ่งในนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูการท่องเที่ยวฟินแลนด์ ขออธิบายการเดินทางในชีวิตกันแบบคร่าวๆก่อนนะคะแยมเริ่มต้นจากการเป็นนักเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะ เป็นนักเรียนในห้องคิงนะคะ เรียนสายศิลป์ฝรั่งเศส จากนั้นก็เข้าเรียนต่อในคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ระหว่างที่เรียนอยู่นั้นก็ได้รับทุนเต็มจากประเทศสิงคโปร์ให้ไปเรียนต่อที่ เอ็น ยู เอส นะคะ National University of Singapore ค่ะ ระหว่างที่เรียนเนี่ยก็ได้รับทุนต่างๆนานา ได้รับทุนจากรัฐบาลจีน ได้เป็นทูตสิ่งแวดล้อมของ ยู เอ็น ได้เป็นอาจารย์ไปสอนที่เกาหลีค่ะ และยังได้เป็นทูตวัฒนธรรมไทยไปที่นิวซีแลนด์นะคะ ยังได้เริ่มงานที่แรกที่ Exxon Mobil ประเทศอังกฤษนะคะ หลังจากทำงานที่นั่นมาสัก สามสี่ ปีนะคะ ก็ตัดสินใจมาอยู่ที่ไมเนอร์นะคะ ดูแลโรงแรมทั่วประเทศไทยของในเครือ Minor Hotel จากนั้นก็ได้รับทุนเต็มนะคะ ตอนนั้นเป็นทุนอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ไปเรียนที่ Nottingham University นะคะ เรียน เอ็ม บี เอ ที่ประเทศอังกฤษ ระหว่างที่เรียนอยู่นั้นนะคะ ก็ได้เข้าร่วมทำงานกับ Ogilvy Earth ทำด้าน Marketing ให้กับเขานะคะ หลังจากนั้นก็ได้รับ Entrepreneur Visa นะคะ จากรัฐบาลอังกฤษค่ะ ได้ทำ สตาร์ทอัพนะคะ เป็น Food Startup ที่กรุงลอนดอน อยู่ประมาณปีหนึ่ง ตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่เราต้องกลับมาตุภูมิค่ะ ก็เลยร่วมงานกับ TED นะคะ ของอเมริกา แยมก็ได้เป็นผู้ผลิตแล้วก็ launch TEDx ภาษาไทยนะคะ ก็เป็นช่อง YouTube แยมผลิตไปแล้วประมาณ สองร้อย คลิปนะคะ นอกจากนั้นแยมก็เป็น volunteer ทำ TEDx Bangkok วันหนึ่งแยมก็ได้รับการทาบทามจาก Google นะคะ ทีม Engineering ที่ Mountain View อเมริกานะคะ ให้เข้าร่วมงานกับ Google ก็ตัดสินใจว่าโอเค เราจะมาจอยที่บริษัทแล้วในที่สุดค่ะ ก็กลับประเทศไทย แล้วก็ได้เปิดบริษัทตัวเองค่ะ ก็น่าตื่นเต้นกว่าการทำ Google ก็คือการได้ทำ Flying Bear ค่ะ และที่บริษัทนี้เองนะคะ ที่ยังได้เริ่มเขียนหนังสือหลายเล่ม หนึ่งในนั้นคือ Finland หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ มาค่ะ เข้าสู่เนื้อหาหลักประจำวันนี้ค่ะ วันนี้แยมจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวในฟินแลนด์นะคะ เรื่องทัวร์นะคะ ว่าเราจะไป Exclusive แล้วก็ Private Tour ในฟินแลนด์เนี่ยไปยังไงแล้วมีอะไรทำบ้างนะคะ และเรื่องสุดท้ายก็คือ Winter and Summer Camp in Finland นะคะสำหรับท่านผู้ปกครองหรืออาจารย์ท่านไหนนะคะ ที่อยากจะส่งบุตรหลานของท่านอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปีนะคะ ไปเข้าค่ายที่ประเทศฟินแลนด์ฟังต่อให้จบนะคะ